โอ้ยข้าว มาอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว <laughs> มันเอาเรือ
ขอ แหน่งเนอะแหน่งอยู่ได้ดิ แหน่งอยู่ได้ดิ แหน่ไหมครับ ญี่ปุ่น แหน่งแหน่งมีแหน่ง แหน่งอยู่นี่ถุงไว้เนี่ย โดนครับโดน
ครับ
เออเออ
เอาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชมตัวแรกแรกมาแล้ว
เออเอายังบอกเอายัง ขอเบ็ดกล่องเลยเนาะ โดนครับโดนครับโดนครับ
ขอขอ ยังขอ
มาแล้วครับคุณผู้ชมตัวแรกครับ
เราพายเหี้ยมาอย่างว่าโม่โม่มันเลย
ปลาข้าวครับ
ข้าวน่ะ
ใส่ไว้วะ
รุดอะเว้ย
เฮ้ยกลับไว้อยู่เดี๋ยวสักครู่
รุดมือนะ
อ้าวแรงเหียเนาะ ตัวนี้ถ้าจะ
ไป
เดี๋ยวอยู่มีซิปล่ะ
ลากแหไปละผมก็ลากแหไปละ
มีซิปล่ะ
อย่างเงี้ยไปแล้วครับ
น่าจะมีสิบนะครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับ ใส่กับใส่อยู่ครับโอ้โอ้โอ้โห
เอาเอาเอา
เรือไปแล้วครับ
เออมันจะโคบุญครับพี่
โอ้โหข้าว มาอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว มันเอาเรือไป เดี๋ยวให้มันหมดแรงก่อนนะครับท่านผู้ชม มันเอาเรือจะข้ามฝั่งแล้ว
อยากได้ต่อระวังนะ
เอา ไป ไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วไปเลย โอ้ ขอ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  ขอ เอาเรือไปแล้ว ชมครับ เดี๋ยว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 
นี่มันบอกทะลุแรงเลย ทะลุ
เลย
มีสิบอีกแน่นอนครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ สุดยอดครับ
แหมพี่ต้องแหมกัน
ฮะ เย่เหรอ ฮะ มาอีกแล้วครับ น่าจะอยู่ที่ น่าจะเกือบน่าจะสิบนะครับท่านผู้ชม
รุดเฟรมเลย
รุดเฟรมไหม
ซอสอันนี้เมื่อกี้
ชอบแต่ไหน
ปรุงของไม่เมื่อกี้ก่อนจะถึงแล้ว
เออบ่ไปยังบ่ไปยัง ชลมุน
พร้อมแล้วผมแย่
ไป
ห้อยห้อย
หมอปลาคำลาบ ไป
แห้ง
เหนื่อยหมดครับ เจอปลาใหญ่ เหนื่อยมีนะครับหนึ่งแต้มไปลุยต่อครับผม โบสตาร์ทเครื่อง โบไปยังไม่ต้องไป เดินต่อไป กล้องไหน อีกหนึ่งตัวครับผม เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะอีกหนึ่งตัวครับ คันหายไปแล้ว ดิ้นละดิ้นละดิ้นละดิ้น กลางกลาง กลางนะเอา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  กอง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 
เออเออเออโหลงน้ำไหน
หาใครจะลง
ตัวละ ครั้งอีก
กัง
โอ้
ขอขอ
กองกองกอง กล้องกล้องกล้อง
เอาเอา
โอ้
เอาปีน
ลอย โอ้คางอ้วน แล้วครับแล้วท่านผู้ชมครับ
อีดอูดอีดอูด
อุดอุดอุดอิดอุดอิด แต้มที่สองครับมาแล้ว
มาปิบะไล่บ่อยอย่างนั้น เอาถังมาให้เอา
บางเฟรมถังเลย เหลือก
กลับไปเถอะ ขัง อู้เซยายูนะนี่
ตุยตุย
อ้วนมาก กินเยอะ เลยอ้วน
เมื่อไรพอดิ <laughs> หัวนี่
สองแต้มครับวันนี้ ลุงน้อยครับ สองแต้มนะครับวันนี้
เอามือเราหัน
เรียงกันก็ได้ก่อนเอาใส่นี่กัน
ไหลลงไป โดดบีบตกน้ำไง ปุ๊บอ่า สองแต้มแล้วท่านผู้ชม
อ่า
อ่า ถึงคันไม่ถอดครับ ใส่ใบใหม่ครับ เอาปลาดุกให้ แจ๋วท่านผู้ชมครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วคืออะไรแจ๋ว
ลิ้นยังแห้งปากกังนะ
ขยับลงไป ได้
หนังเนี่ย
เอาไปหลัง
สีนี่ต้มกินแล้ว
หลังนี้เหยื่อตายก็ บ่ตาย
บ่ตาย
สองแต้มแล้วผู้ชมตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไม่
ปล่อยเลยปล่อยมันเลย สองแต้มแล้วครับนี่ครับ ใสสวยนะครับใสสวยนะครับ สองแต้มแล้วมีปลาคังหนึ่งนะครับปลาคังนี้น่าจะเจ็ดโลแปดโลเจ็ดโลนะครับปลาขาวน่าจะสักสิบโล น่าจะได้นะครับผม ถือว่าสวยมากนะครับ โอ้โห แต้ม ไปก่อนนะครับ
กันบ่ทอดเนาะ
อันบัดทอแลปัดสวนน้ำว่ะปลาไม่ได้ดึงขึ้นบนดึงลงหลัง
ถ้ามันเดินขึ้นวนน่ะรุดแล้ว
ขันถอดไปแล้วถ้าดึงขึ้นบน หายไปเลยบอก
ไปเลยไปเลย ไป
มาเดียวแต้มที่สอง กินเบาๆ <laughs> กินแบบเบาๆ ไม่ได้กินแบบ หนัก
วัน
ๆอ้วนตัวนี้อ้วน
ไหนสิ
มีอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ใหญ่อยู่นะครับ แจ่มแจ่ม แจ่มครับ สุดยอดสุดยอด
ปล่อยมันไป
วางลงไป เอาละครับผมออเดอร์วันนี้ สองแต้มครับผม ถ้าแบบ
มารัวรัวออเดอร์
ถ้าได้แบบนี้ก็ ดีใจมากๆครับผม ก็หลังจากที่ ซิ่งเรือมากัน ผมยุ่งเหยิงหมดเลย ไปเดี๋ยวค่อยๆเลาะกลับนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ขี่รถขึ้นมาเอ้ยขี่เรือขี่เรือนะครับผมขึ้นมาดูก่อนเมื่อกี้นะครับผม ไป
นี่ของพี่อ่ะ
ลงข้างล่างอีกครับผม ครับท่านผู้ชม สองแต้มนะครับผมก็ สวยๆอยู่นะครับเดี๋ยวยกให้ดูครับผม
โอ้ของระดับดีอ่ะ
ยอดนะครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับผม
บักเอฟครับ
ว้าวหนักนะครับ ขอวางนะครับผม ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับวันนี้นะครับผม ก็เล่นไป น่าจะยี่สิบโล น่าจะถึงนะครับไม่ถึง สิบกว่าโลนี่นะครับสองตัว สองตัวน่าจะสิบกว่าโล ก็ไม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอมัดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเดี๋ยวจะติดต่อลูกค้ามารับนะครับ
อยู่มาหลัง
เพราะว่า มีลูกค้าสั่งนะครับผม จะเอาไซส์ใหญ่ๆ จัดให้แล้วนะครับ มา ผมจะมัดไปเรือก่อนเดี๋ยวให้โบเอาเปมานอนมัดเฝ้านะครับ ไม่ได้ครับเดี๋ยวหายนะครับผม เดี๋ยวตัว ตัวนี้เดี๋ยวผมไปมัดข้างหลังนะครับ ก็ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งที่จะแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้อง กราบสวัสดีครับผม